โป๊ะ Minecraft อีกแล้ว <laughs> เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิสวะโซโล่นะครับมีปัญหาเล็กน้อยกับลูกทีมนะเวลาไม่ค่อยตรงกันแล้วก็น้องๆเขาไม่ค่อยว่างนะก็เลยว่า เดี๋ยวจะมาทำเป็นวิสวะโซโล่แล้วกันนะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเน้นสร้างแบบจะสร้างอาณาจักรไปเรื่อยๆนะแล้วก็ลงดันอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่ผมสร้างเก่งแต่ผมเล่น Survival ไม่เก่งนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะทุลักทุเลขนาดไหนนะคิดว่าบ้านเริ่มต้นน่าจะตัวอะไรวะนะ อ๋อแมว ก็คิดว่าสัตว์ไม่ใช่อันนี้มันหมานี่โอ้โห อย่างเท่พี่น้องปืดปืด basic Minecraft เลย <laughs> ผมจะเก็บหินเอาเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับ หายเกลี้ยงในพริบตาออกสำรวจสักหน่อยนะครับเผื่อมันมี ที่บ้านที่มันดูดีกว่านี้ สวยว่า เกิดไบโอมที่ผมชอบเลยนะครับผมชอบไบโอมอะไรประมาณนี้ แบบมีลอยฟ้ามีหินมีอะไรอะ อุ้ย <laughs> กูเพิ่งบอกว่ากูเล่นเกม Minecraft ไม่เก่งโอ้โหไอเราก็คิดว่าเป็นมิตร จริงๆมิจฉาชีพดูดิแหว่งไง แล้วแบบโอ้โหลง physics mod นี่คือแบบ พวกของมันจะปลิวกระจายกระจายไปตามแรงฟิสิกส์นะครับโอ้มีฐานหินอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะสร้างตรงนี้มันก็ไม่มีหมู่บ้านอะเราควรเดินหาหมู่บ้านก่อน
2 hours later.
อุ้ยเจอแกะเจอวัวเราจะมีเตียงแล้วตรงนู้นมีอะไรมีม้าไอ้บ้านตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับขอขนหน่อยลูกขนแกะขนแกะ ขวานแรงมากสร้างบ้านตรงนี้ก็น่าสนใจนะอยู่แถวนี้น่าจะเหมาะเหม็งกว่าหรือเปล่าใกล้ป่าด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนี้ชอบบ้านติดน้ำว่ะผมว่าจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้โอ้ยใกล้หมู่บ้าน เห็นแผนที่ไหมครับมันจะมีอยู่ตรงนู้นไกลๆ ไม่ใช่ดิตรงนู้นไกลๆหมู่บ้านเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอุ้ยมีดันตรงนี้เยี่ยมไปเลยแล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมจะไม่สร้างใกล้หมู่บ้านมากนะครับ เพราะว่าผมอยากทำเป็นอาณาจักรของตัวเอง เฮ้ยมีอ๋อดีเลยมีอุโมงค์ถ้ำอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นแหล่งหาแร่ของเราโอ้โห ฟางข้าวมหาศาลมะละกักมีอะไรมั่งอ่ะ โอ้โหโรงโม่เหล็ก เหล็กเพียบเลยหมู่บ้านร้างบ่นี่ทำไมไม่มีคนแปลกๆอะไม่รู้อะนอนก่อน <laughs> คนไปไหนหมด แปลกฮะ ทุกหลังมีชั้นบนหมดเลยวะ โอ้โหดาบทอง emerald block of emerald block of emerald ของแบบอย่างดีก็ผมจะเอาไปนิดๆหน่อยๆนะครับโห block of emerald โหเยอะของเยอะเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีกระดาษนี่ผมต้องการนะเพราะว่าประตูบ้านที่ผมชอบนั้นทำมาจากกระดาษเฮ้ยนี่ไงคนโอ้โหไอเราก็คิดว่าหมู่บ้านร้างดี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 นะผมไม่อยากให้มันร้างเลยเป็นหมู่บ้านที่สวยมากนะแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยของขอข้าพเจ้าโดนิดหน่อย ถือว่าแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าสักพักเราก็จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างๆแล้วนะคือหมู่บ้านคือสวยมากสวยอ่ะ โอ้โห เดินไม่ดีมีตกนะฮะของมาเท่าที่ต้องการแล้วนะหรือเปล่า <laughs> โอ้โหหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านคนรวยจริงสบายแล้วชีวิตกูสบายแล้วจริงโอ้หมู่บ้านมันใหญ่อะ ไปมาเริ่มขี้เกียจสำรวจแล้วนะเนี่ยจำใจนะเนี่ยผมไม่ได้อยากแบบมาสำรวจอะไรอย่างงี้เท่าไหร่นะกลัวหมู่บ้านเขาไม่มีกินอะไรอย่างงี้โหดาบ enchant บนนี้ Block of Emerald โอ้โห Block of Emerald อีกแล้วเป็น stack นะพี่น้อง โคตรเยอะโอ้โหฟางอีกแล้วบอกเลยว่ามีขนมปังกินแบบไม่จำกัดโอ้โห มีที่เก็บฟางอีกอ่ะโอ้โห มันมืดแล้วน่าจะนอนได้แล้วนะครับ <laughs> ชาวบ้านแบบกำลังลงมาเหี้ยกำลังจะนอน โอเคเราน่าจะสำรวจท่านนี้พอนะครับโอเคเราไปสร้างอาณาจักรของเราดีกว่านะครับตรงนี้ก็ปล่อยเป็นอาณาจักรเข้าไป ผมจะเอาตรงนี้ดีกว่านะครับโล่งๆชอบก็ต้นไม้เราก็จะทำการปลูกมาให้หมดเลยครับโอ้น้องวัวเราก็ยังอยู่นะครับจะมาทำรั้วกั้นน้องๆไว้ก่อนนะครับ โอเคเราจะล่อวัวมา มาลูกมา โอเค เรามีวัวแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องหนังเนื้อหนังมังสา มาลูกมาโอ้แล้วก็แบบรอบข้างนะมีภูเขาแบบอย่างเยอะนะโอเคละการออกลูกเยอะๆ ไปแล้วกูเราก็จะมาสร้างบ้านกันตรงนี้นะฮะบ้านเราก็จะหลังไม่ใหญ่นะครับ ไม่ครบได้ pickaxe เหล็กแล้วเราจะไปถล่มหินนะหินสวยมากท่านผู้ชม ดูดิ โอ้ตรงนั้นยิ่งสวยอ่ะ แต่เราจะมา เอาหินคือตกลงไปนี่คือเรียบร้อยนะเนี่ย โอ้เกือบตุยโอเคได้หินมาพอแล้วจะกลับบ้านกันโอ้ยยังไม่มีเตียงดิชิบหายแล้วขาดเตียงด่วนๆโอเค ยังมีอะไรเกิดยังมีอะไรเกิดวันที่4 9 10โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปูพื้นด้วยไม้อาจจะเป็นอะไรที่ดี อุ๊ยเบิร์ดผมจะไปตัดต้นไม้ในป่านะครับผมจะไม่ตัดแถวๆนี้คือผมอยากทำแถวนี้ให้มันเป็นแบบว่า พื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับอุ้ย โอ้โห นั่นมันเหล็กนี่ โอ้โหข้างบ้านเรามีเหมืองเยอะมากนะครับ โอ้โหได้ต้นกล้ามา22ต้นก็จะทำการเอาต้นกล้าเหล่านี้ไปปลูกที่บ้านของเราหมู่บ้านอันแสนสุขกำลังจะเกิดขึ้นปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นั่นมันปูหรือเอเลี่ยนวะนะ โอเคแล้วก็ผมอยากให้มันออกไปทาง modern เล็กน้อยนะเล็กน้อยนะเพราะว่าผมทำเป็น modern ไม่ค่อยเก่งอีกเหมือนเคยตรงนี้ผมมองว่าวิวมันสวยผมจะทำเป็นห้องนอนนะครับซึ่งห้องนอนผมจะขนาดสัก5x5นะ1 2 3 4 5ก็ไม่เชิงประมาณนี้นะครับ เป็นเปิดโล่งแล้วก็จะทางเข้าทางเดียวคือทางนี้ได้นะเนี่ย ตรงนี้ก็จะปิดไว้นะไม่มีกระจกแต่อย่างใด โอเค ประเด็นคือเราควรจะไปหาทรายมาไว้เผานะครับ เบิร์ด หินยังใช้ไม่ถึงไหนเลยหมดเลย โอ้ไปเอาหินไกลมากหรือจะเอาแถวนี้ดี มันเป็นน้ำอ่ะไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้นะครับ เพราะน่าจะมีจำนวนค่อนข้างน้อย โอ้แต่แบบมันเท่อะถ้าเราแบบไปสร้างบ้านอยู่ด้านบนนั้นคงจะเท่ดีมีทรายว่ะเดี๋ยวผมขุดเอาไปด้วยนิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค โอ้โหดูดิ ต้นไม้คือโตไวมากนะครับ ดู อุ้ยพื้นที่นี้จะเขียวชอุ่มพอเรา อะไรเนี่ย <laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ แฮมสเตอร์น่ารักว่ะ อุดมสมบูรณ์นะครับดูมีวัว แล้วก็จะแบ่งเขตแบ่งห้องประมาณนี้นะครับทางเข้าเอาที่ตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะดูดีกว่าปึ๊บปึ๊บ สวยงามไม้เราก็พอมีอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นที่เก็บของเลยแล้วกันเพราะว่าของเยอะมากๆตรงนี้จะเป็น ห้อง enchant ไหม แต่ enchant ก็ไม่ได้นะครับเป็นห้องเก็บของห้องทำงานอุ้ยนอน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  เกือบแล้วตรงนี้ก็ ทำงานจิปาถะเก็บของตรงนี้แล้วกันแล้วก็ได้กระจกมาจำนวนหนึ่งแล้วก็จะทำแบบนี้นะครับ ปึ๊บซึ่งมันเปลืองโคตรๆตึ๊ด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  นี้ โอเค วู้บ้านเรามีกระจกแล้ว กระจกตัวนี้ข้อดีอย่างคือมันตีเก็บได้นะครับ ต่อไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราก็เอาอย่างนี้เลยทำแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประตูแนวญี่ปุ่นจุดพอย ปืดปืดนี่ยังไง ตืดมีกระจกพร้อมเพียบพร้อม ความสวยงาม บ้างามแต่เรา น่าจะใช้สแลบดีกว่าเพราะว่ามันทำให้พื้นที่ภายในเนี่ยมันโล่งขึ้น ลอกไม้ดีไหมปึ๊ด คือมางามแต้ก็ เอาทอชเนี่ยวางตรงกลาง นี่ เราจะได้โคมไฟมาทั้งหมด2อันถ้วนโคตรดีเริ่มจะอยากไปขโมยเขาแล้วสิตอนนี้ โอเคถือว่าใช้ได้ บ้านเราก็เสร็จสิ้น บ้านแบบเฟิร์สจริงๆนะ ในหมู่บ้านมันไม่มีเครื่องตัดไม้อะไรเลยหรอวะ เครื่องตัดหินอะไรอย่างนี้นะ ว่าถ้าใช้เครื่องตัดหินมันจะง่ายต่อการแบบว่าแปรรูปหิน แล้วก็ไม่เปลืองด้วยนะครับถ้าเราใช้โต๊ะคราฟนี่คือเปลืองนะเป็นหมู่บ้านแนวแบบสมัยเก่าอ่ะมันจะไม่ค่อยมีของแบบว่าเยอะแต่ว่าแร่มันเยอะมากนะ เนี่ยอย่างทั่งนี่โอ้นี่ไง ขอทั่งแล้วกัน ขอแล้วกันนะ เปลืองเหล็กเกินแต่อยากไปลองลงดันเจียนว่ะว่าเราจะรอดหรือเปล่า แต่คือเรายังไม่มีเหล็กไม่มีเกาะครบนะ ขอหาครบๆก่อน ก็ดูดีไปอีกแบบก็จะทำการคราฟสแลบว่าผมจะไปวางไว้รอบบ้านนะครับให้บ้านมันดูมี texture นี่บ้านหลังแรกของเรา เยี่ยม เหลือแต่การทำข้างบนนะครับเอาตรงๆผมทำหลังคาไม่เป็นนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ผมจะไม่ทำหลังคา ชั้นสองเราก็จะทำการปูด้วยหินก่อนนะครับ เนาะหมด ทางบ้านเราคือแบบป่าดงพงไพร ป่าแบบขนาดย่อมย่อม ไม่ย่อมอ่ะก็ใหญ่อยู่ดีแล้วนะผมชอบแบบนี้แหละสวยดี โอเค สวยงาม แล้วเราก็จะทำการ ลงสิ ลงครับพลั่วนั่นเอง เพื่อเอาไปขุดดิน ก็จะขุดไกลบ้านสักหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ ไอ้แฮมสเตอร์อะ โอ้ กินเมล็ดไหมลูก เฮ้ย กินว่ะ น่ารักดีนะครับ อันนี้ผมจะเว้นเป็นช่องใส่น้ำไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วขุดอะไรมาซะเยอะซะแยะว่าเนี่ยดินนี่ก็แล้วก็พอเหลือรั้วอยู่นิดหน่อยนะครับ โอ้โห เหลืออันเดียว เหลือเพื่อ สวยมาก นี่โอเค ด้านบนก็เสร็จเรียบร้อย ผสมผสานระหว่างเหล็กแล้วก็ ทองแดง ก็ใช้ไปก่อนนะครับ จำเป็น ว้าย ว้าย มาได้ไง โอ้ เอาตรงหน้าเงี้ย แป๊บนะลูกพี่ ถ้าพี่อยากมีเรื่องกันได้เสมอ ถ้าพี่อยากมีเหลืองมันได้เสมอพี่ พี่ยังมีเหลืองมันได้เสมอ มาดิ เดี๋ยว โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาของแท้ โอ้ไม่ค่อย โอ้โหมันไม่ค่อยลดเลือดเลยอะ ไอเลือดไม่ค่อยเพิ่มเลย ไม่ใช่อะไร โอ้ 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 พี่อยากมีเหลืองมันได้เสมอเหรอพี่ โอ้ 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 my gosh โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอม รองเท้า copper หายไปไหน ฮะ เฮ้ย มี warp มี warp เหรอ โธ่ เท้า copper อะ โอ้ อยู่นี่ ซ้ำเนี่ย โอ้จะเล่นกับผมไม้เยอะกว่านี้อีก โอ้ยก็ได้โบนมาเยอะกำลังตามหาพอดีนะครับ โถ่เอ้ยคิดว่าอะไร แต่แบบ <laughs> สปอนต่อหน้าเลยอ่ะแบบพ่วงลงมาโอ้โหแปลว่าเราก็พอสู้ได้อยู่นี่หว่า งั้น ดันข้างๆนี่เสร็จโจรนะเนี่ยแต่แบบขอทำบ้านให้เสร็จก่อน เราจะมา หา เมล็ดข้าวกัน ได้มา9อันนี้ น้อยมากนี่ นี่ หาทรัพยากรอย่าง รวดเร็ว น่าจะพอนะ17อันเนี่ย ไม่พอ ทำไมเราไม่ใช้โบนมิลมาเร่งมันเติบโตแล้วก็เก็บผลผลิตซะ ก็จบปะโทฉลาด โอเคสวยงาม ถือว่า EP นี้เสร็จสิ้นนะครับในการสร้างบ้าน EP หน้าเราจะไปตะลุยเหมือง เอ้ยไม่ใช่สิเราจะไปตะลุยดันข้างๆนะครับ เดี๋ยวเหมืองผมจะไปหาของนอกรอบเอานะว่ามันจะได้ไม่น่าเบื่อโอเคไป